สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อน พี พี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับงวดประจำวันที่สองนะครับเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับชุดสองตัวบนล่างนะครับผมสำหรับในสูตรเม็ดเดียวในงวดที่แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับก็มาในตัวเน้นนะครับมาในตัวกลับนะครับเจ็ดแปดเนาะนะครับ ผลหวยรัฐบาลลาวในงวดที่แล้วนะครับก็ สี่สี่เนาะสี่สี่แปดเจ็ด หนึ่งแปดนะครับผมก็ ก็เข้าในเลขล่างชุดสี่ตัวนะครับผม ตัวเน้นนะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับผมก็ตัววิ่งรูดก็มานะครับผม ส่วนศูนย์นี้หลุดไปนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆนะครับที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับสูตรเม็ดเดียวในงวดนี้นะครับผมตัวเด่นนะครับ ผมจะให้ไปที่ เด่นศูนย์นะครับแล้วก็เด่นสี่นะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่ศูนย์นะครับผมในสูตรเม็ดเดียวนะครับ สำหรับจับคู่นะครับผมก็จะมี ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับผม ส่วนในหลักร้อยนะครับหลักร้อย ส่วนในหลักร้อยนะครับผมให้ไปที่ ให้ไปที่แปดนะครับหลักร้อยนะครับผมให้ไปที่แปดนะครับ ยังชอบแปดอยู่นะครับ ก็จะเป็น แปดศูนย์สี่นะครับ แปดศูนย์สี่แล้วก็ แปดศูนย์แปดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับที่จะเน้นให้นะครับก็จะมีสี่คู่นะครับ ที่จะเน้นให้ก็จะมีสี่คู่ ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์สาม นะครับผม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด นะครับ ส่วนสามตัวที่ผมชอบนะครับผมก็เป็น แปดศูนย์สี่ นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ศูนย์เม็ดเดียวก็เข้ามา ไม่แน่ใจว่ากี่กี่งวดแล้วนะครับก็หลักๆก็สองงวดติดเนาะเพราะว่างวดก่อนหน้านี้ก็เข้าในศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับในเลขชุดหกตัวเนาะ งวดล่าสุดก็ ในชุดสี่ตัวนะครับเลขล่างนะครับก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับเข้าในตัวกลับนะครับผมเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับในงวดที่แล้วนี่ครับผม ก็เข้าในตัวเน้นนะครับ สำหรับในงวดนี้ก็เด่นศูนย์เนาะเด่นศูนย์เด่นสี่วิ่งรูดที่ศูนย์นะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้ารับชมตัวเลขแล้วชื่นชอบก็ค่อยตามนะครับถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภนะครับในแนวทางหวยรัฐบาลลาวในงวดประจำวันที่สองนะครับเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ขอให้มา สองตัวบนล่างเนาะแล้วก็สามตัวนะครับก็ขอให้เฮงๆกันทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ